Okay, let's go.
เราปลื้ม ปลื้มปลื้มปลื้ม อาร์ตนี่แหละ ไอ้บอกว่าฝันดีนะ ฮะ ตีหนึ่งแล้วนะเนี่ย ไม่ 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 คุยพี่เอ็กซ์ใช่ไหม ปื้มนั่นแหละ ก็ปื้มนี่ อะไร บอกว่าอะไร บอกว่าอะไร ปื้มก็บอกอัดมาเดียบ ปื้มก็บอกอัดก่อนดิ นั่น ปื้มอย่าดื้อ จะกลับตอนไหน ตีหนึ่งแล้วนะ พี่มีดาโทรหานะ จะไปไหน คิดถึงแทนได้ไหม อ้าย อันไม่เคยได้ยินปุ้มพูดเลย
Double kill.
เออเห็นไหมปุ้มมันขี้เกียจพูดเลย อะไรก็วันแรกวันนี้ที่เท่าไหร่ นั่นไง มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มาองมาเอาอะไรอยู่ อืม อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง ป้าป้า พรุ่งนี้โทรหาไหมเนี่ย พรุ่งนี้อาโทรหาไหม อาถาม อาถาม ถามมาตอบ ตอนไหน ตื่นตอนไหนแค่นั้นแหละ อืม ถามเลย ตื่นตอนไหน เพื่อมีอะไรจะบอก คิดถึง อะไรนะ คือ
Double kill.
ไม่มีตามมาดูท็อก อืม อุตส่าห์ตามมาดู ถ้าคิดถึงก็ตามมาดูท็อกแต่ไม่เข้ามาละ
Headshot.
Double kill.
ฮัลโหล คิดถึง อะไรนะ คิดถึง
เวลาเขา
คิดถึง โอ้ย
Protection.
เพิ่งบอกว่าฝันเร็ว พูดดีๆ พูดดีๆต่อนะนี่งั้นนะ งั้นนั้นเล่นต่อนะ แล้วแต่เราจะเลิกตอนไหน อุตส่าห์ทิ้งวงเล่ามาหาปื้มมาเนี่ย หาทิ้งเพื่อนเนี่ยมาดูปื้มเลยนี่เลย หืม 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 รักนะ ได้ยินไหม ฮะ <coughs> ว่า รักนะ โอ๊ย
Double kill.
มาหงมาหาอะไรเนี่ย ฮัลโหล รักนะ ลืมยัง ปิดปากพูดไปเดียว
Helmet protection.
ได้ยินยัง ได้ยินยังบอกอ่ะสามรอบเลย ปื้ม อายเขา เออ รักนะ ได้ยินยัง เออ คิดว่าอะไร ด่าเมีย อย่าคุยกับใครนะ สัญญา อย่าให้รู้แล้วกัน
Blue team win.